กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนขายของออนไลน์ต้องบอกให้ครบ
เธอนั่งคิดอะไรอยู่
ฉันกำลังคิดว่าจะบอกราคาขนมไข่อบลงในเพจดีไหมนะ
ทำไมต้องคิด ก็ใส่ไปสิ
ไม่อยากใส่เลยอะเผื่อคนเข้าไปดูว่าแพงไม่ทักมาฉันก็หมดโอกาสอธิบายสิสู้ให้เขาทักมาถามราคาไม่ดีกว่าเหรอเราจะได้โน้มน้าวใจลูกค้าให้ซื้อไงดีไหม
ฟังข้อมูลสักนิดนะคะ กฎหมายบอกไว้ว่า ร้านค้าออนไลน์ต้องแสดงข้อมูลสินค้าและบริการ เช่น ราคาสินค้า ค่าบริการ รายละเอียด ค่ามัดจำ หากไม่มีการแจ้งไว้ มีโทษปรับเงินไม่เกิน 10,000 บาทนะคะ ฉะนั้นขายของออนไลน์ให้ข้อมูลครบถ้วนถูกต้อง รับรองถูกกฎหมายและถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ
งั้นฉันใส่รายละเอียดให้ครบถ้วนเลยแล้วเดี๋ยวจะบอกด้วยว่าทำสดใหม่ทุกวันราคาคุ้มค่าคุณภาพคุ้มที่สุด
ดีสุดๆเพื่อน
หากสงสัยเรื่องกฎหมายหรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้